สำหรับดิวิชั่นหนึ่งครับ โอ้ลุ้นแชมป์ด้วยกันทั้งสองทีมครับทั้งน้องแอนแล้วก็ แสงหิรัญครับ สำหรับแสงหิรัญเนี่ยในเกมที่แล้วครับโอ้ไปพลาด ถือว่าหยุดสถิติชนะรวดครับติดต่อกันครับมาแพ้ให้กับทางด้านชูสกูครับในเกมที่แล้วครับสำคัญเลยครับแพ้ไปศูนย์ต่อหนึ่งครับเกมนี้เจอกับน้องแอนครับโอ้ถือว่าเป็น กลุ่มลุ้นแชมป์ด้วยกันครับเพราะฉะนั้นสำคัญครับเกมนี้ไม่ว่าผลจะออกมาชนะเสมอหรือแพ้ครับสำคัญอย่างยิ่งครับทั้งสองทีมครับ เพราะว่าเกมแรกที่เพื่อนอัดสามลงสนามเจอกับชูสคูเนี่ยเสมอกันไปหนึ่งหนึ่งเนี่ยมาถือว่าผลการแข่งขันเนี่ยค่อนข้างจะ เป็นใจกับทั้งทั้งสองทีมครับทั้งน้องแอนแล้วก็แสงหิรัญครับต้องบอกอย่างนั้นครับ
โอ้ยซ้ายลูกนั้นเสียดาย
เกิดเปิดยาวขึ้นมาเพชร กัด กลับมาตั้งกันใหม่ครับเพชร เปลี่ยนขึ้นทางขวาเก่งโอ้โหจ่ายบอลนำหน้าเพื่อนไปนิดนึงครับตอนนี้
ตั้มตั้มตั้ม น้ำน้ำตรงนู้นนะพี่ เขายกเข้าไปข้างในอ่ะ เนี่ยเนี่ยตรงตรงประตูอ่ะ โทษทีพี่พอดีเขายกเข้าไป
เปิดยาวขึ้นมาเกอร์กัดมงตั้งได้จังหวะสองบิ๊กให้ลูกนี้ไม่ดีครับดักกลับมาได้บอยแทงต่อมาที่แซมก็ข้างหน้าปล่อยบอลไหลแล้วไปทางขวาหรือเปล่าครับต้องวนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเก๋งยิงไกล ไม่ตรงกรอบครับจังหวะสุดท้าย โอ้สำหรับทางด้านแสงหิรัญในวันนี้ก็ถือว่าเป็น ผู้เล่นชุดใหญ่ครับ ขนาดทีมเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาจจะมีผู้เล่น ให้เลือกใช้สอยเยอะก็จริงนะแต่ว่า ต้อง เลือกตัวผู้เล่นที่เหมาะสมที่สุดครับเกมนี้เจอกับน้องแอนครับ สำคัญครับอย่างที่บอกครับทั้งสองทีมนี่แม่ลุ้นแชมป์กันอยู่ครับในส่วนของดิวิชั่นหนึ่งครับ เก่งโอ้แล้วจะจ่ายทะลุช่องไม่ผ่านครับเอาแล้วเกอร์ดักได้ครับเพาะขึ้นทางซ้ายครับจ๊อบ จ่ายทะลุช่องมาที่บิ๊กครับมองข้างในอยู่บิ๊กดึงย้อนกลับมาแล้วยิงลูกนี้ไม่ผ่านแต่ว่าจังหวะสุดท้ายโอ้โห จับบอลแรงกันไปแล้วผู้ตัดสิน ให้เป็นลูกฟาวล์ไปชาร์จผู้รักษาประตูครับบิ๊กจังหวะเปิดปุ่มเข้าไปด้วยนิดนึงครับ ก็ไม่ได้รุนแรงครับแต่ว่าจังหวะนี้ผู้ตัดสินมองว่า เปิดปุ่มเข้าไปครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่เพชร กัดเบิร์นมาบอย ดีต่อมาเจดมาจังหวะนี้ช้าเกินไปครับดักได้ครับก๊อฟ เพราะทางขวาไอมอน ไปตั้งกันใหม่ข้างหลังเลยครับเกอร์วันนี้ก็เซนเตอร์ฮาล์ฟนี่ของแสงหิรัญครับใช้เป็นเกอร์ครับ เกมที่แล้วนี่เป็นอ้ำครับ เกอร์มองข้างหน้าอยู่แล้วเปิดคอร์สมาจังหวะนี้มงทิ้งได้ครับเพชรแต่ต่อมาบอย ไหลทางซ้ายครับ ตัดเข้าในแล้วฝากมาเจด ไหลมาลูกนี้ไม่ถึงเพื่อนครับแล้วจะโดนสวนกลับครับแสงรันขึ้นทางซ้ายครับท็อป ฉลับนิดนึงมาได้ครับท็อปให้ตรงกลางสวยครับกิ๊ก มาเข้าซ้ายมายิงครับฝากทางขวาครับบิ๊ก บิ๊กอีกครั้งหนึ่งกิ๊กแล้วดูเขาจะทำชิ่งยังไม่ได้แล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินมองว่าเล่นที่บอลครับเอาไปเก็บบอลกลับมาได้ ดึงอีกทีหนึ่งแล้วก็โอ้โหตัวลุมหน้าลุมหลังแล้วก็จังหวะสุดท้าย โอ้โห ฟาวแน่นอนครับโอ้โดนใบเหลืองไปเลยครับ นี่ต้องใจเย็นๆครับอย่าไปมีอารมณ์ร่วมกับเกมมากครับบางครั้ง โดนใบเหลืองไปเลยครับเมื่อสักครู่ต้องอย่าไปหงุดหงิดกับเกมครับ โอ้ต้องพยายามเล่นอยู่ในกฎกติกาครับไม่อย่างนั้นถ้าโดนใบเหลืองที่สองมานี่ยุ่งครับ มันจะส่งผลโดยรวมถึงทีมด้วยครับไม่ใช่ตัวเองอย่างเดียวครับ ตูมย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเกอร์ มอน พอออกมาทางขวาบิ๊กจ่ายลูกนี้ล้ำหน้าไปนิดหนึ่งครับ เป็นบอลทุ่มของน้องแอนครับเล่นสั้นครับเจด กลับไปตั้งกันใหม่ครับเพชร ขวาออกมาทางขวาเก๋ง เจด แล้วทำชิ่งขนานเส้นมาสวยครับเก๋งทะลุขึ้นมาจังหวะนี้แล้วยิงด้วยซ้ายโอ้โหไม่ตรงกรอบครับฮ่า นี่ครับเล่นกันสองคนนี่มาได้ครับสำหรับน้องแอนครับจังหวะนี้ เล่นสั้นครับแสงรัน เกอร์มอน ขึ้นมาเองครับจังหวะนี้แล้วยิง ทันแลบออกข้างครับ ดูย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับบิ๊กพี่มอน ขยับหลอกอยู่แล้วไปทางขวาลูกนี้มาเจอกัสครับไม่ผ่านครับเตะทิ้งออกมาได้ ข้างหน้าก็ไม่มีใครครับสำหรับน้องแอน เกอร์เก็บบอลกลับมาฝากทางขวาพี่มอน เกอร์ไปตั้งกันใหม่ครับมองข้างหน้าอยู่ยังไม่มีใครขยับครับแล้วยิงไกลลูกนี้โอ้โหปัดทิ้งจังหวะสองกิ๊ก เก็บแล้วก็ดูครับโดนลุมสองสามคนต้องย้อนกลับมาม่อนขยับหลอก แล้วย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ข้างหลังครับเกอร์โอ้เล่นต้องบอกว่าเอาชัวร์เลยครับสำหรับแสงรัน บางอยู่แล้วฝากทางขวาม่อน ไหลอีกครั้งหนึ่งเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้มาไม่ตรงกรอบครับโอ้โห นี่ยังมีพื้นที่มีจังหวะไม่ได้ครับ โอ้ยิงไกลได้ดีหลายๆคนครับของแสงรัน โดยเฉพาะสองผู้เล่นนี่ สามคนครับ กิ๊ก ม่อนแล้วก็ทางด้านบิ๊กนี่ยิงไกลได้โอ้ถือว่าหนักหน่วงครับ ยิงไกลลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกครั้งหนึ่งครับแม่ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับน้องแอนโอ้ต้องบอกว่า เจาะไป พื้นที่อันตรายไม่ได้เนี่ย ก็ลองมา หันมายิงจากแถวสองดูบ้างครับสำหรับแสงหิรัญครับ ตั้งเตะเล่นสั้นครับบอย เพชร ดึงจังหวะแล้วให้มาสวยครับเจด การ์ดตรงกลางครับทางขวามีว่างอยู่การ์ดตัดเข้าในครับ เพชร ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่กัด โอ้นี่ <laughs> บอกให้เพื่อนขยับหน่อยครับกัดพามาเองครับให้ทางขวาสวยแล้วล้มไปผู้ตัดสินให้ผู้ได้เปรียบยิงไกลมาลูกนี้ก็ไม่จังหวะสุดท้ายนี่ไม่โดนใครครับผู้ตัดสินให้เป็นแค่ตั้งเตะจากปากประตูเท่านั้นครับ โอ้จังหวะกัดโดนเบรกเกมเมื่อสักครู่นี้ผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบไปเลยครับโอ้โหถ้าไม่ได้เปรียบเนี่ย ก็น่าจะได้ฟาวล์จังหวะเมื่อสักครู่ครับ ให้มากัด โอ้แล้วดูว่าโดนลุมสองคน ย้อนกลับมาบิ๊ก บางอยู่แล้วก็แหมจังหวะนี้ไปใช้มือเหนียวนิดหนึ่งครับ ข้ามแดนมาแล้วเล่นเร็วไม่ได้ครับ โอ้แล้วมาดูว่าฟรีคิกจังหวะนี้ของแสงหิรัญครับ กิ๊กนี่แม่วิ่งมาขอเลยครับ จะได้ลองสองไกลครับเดี๋ยวต้องดูครับกิ๊กครับ วิ่งมายิงยัดแล้วก็โอ้โหดูแม่จังหวะนี้กระโดดปัดเต็มสองมือครับไม่ผ่านครับแล้วชิปมาจังหวะสุดท้ายไปทิ้งเอาได้เกอร์เอ้าแล้วบอลถูกขีดกันอยู่เปลี่ยนทางซ้ายครับน้องแอนแซม ให้ตามช่องมาลูกนี้ไม่ดีครับแม่โดนประกบติดเลยครับ ตูมยาวออกมาปิด บางอยู่แล้วจะไปทางแคบครับโดนลุมสองคนแล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับเนี่ยจังหวะกระทบกระทั่งกันในสนามเนี่ยก็รู้จักขอโทษกันครับ จากหนักก็จะกลายเป็นเบาครับต้องมีสมาธิกับเกมครับ เอาแล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับเกอร์ชิปเข้ามาในกรอบไม่ผ่านครับมงทิ้งออกข้างไปได้ครับ ยังได้ไปลูกชุบกันด้านซ้ายครับสำหรับแสงหิรัญ จอบ จอบนี่ก็ถือว่าหายไปจากเกมเลยครับ บอลนี่แทบจะไม่ได้ขึ้นมาทางซ้ายเลยครับ
แท็กโดนไง
เคาะสั้นๆมาเจดเพชร เปลี่ยนออกมาทางขวาเก่ง เอาแล้วไปเสียบอลลูกนี้แต่ยกข้ามไม่ได้ครับวิทย์เจดบังอยู่ แล้วก็ให้ทางขวา โอ้โหดึงหลบสวยครับแล้วจะไปเองลูกนี้ตามบอลออกมาได้ครับหลุดเดียวมาแล้วโอ้โหส่งไม่ผ่านครับจังหวะสองยังได้อยู่ให้ที่แซมยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหน้องแอนขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหจังหวะนี้ต้องให้เครดิตเก่งเลยครับ โอ้โหจังหวะที่ลุยมาทางขวาเนี่ยหลบมาสองสามคนครับ โอ้ใช้ความแข็งแกร่งของร่างกายครับมาดูครับเบียดเอาชนะผู้เล่นของแสงดันมาได้ครับ โอ้โหดูครับเกมนี้โดนขึ้นนำ อีกแล้วสำหรับแสงดันครับเกมที่แล้วนี่ แพ้ให้กับชูชูมาครับโอ้โหเกมนี้ต้องชนะสถานเดียวเพื่อจะกลับมาสู่เส้นทางครับสำหรับแสงดันเวลายังเหลืออีกเยอะครับ โอ้ต้องมีสมาธิครับ ตัวเปลี่ยนเนี่ยก็ถือว่ามีหลายคนครับโอ้แล้วจังหวะนี้ล้มไปผู้ตัดสิน ไม่ว่าอะไรครับแล้วหยุดเกมก่อนครับเอาน้ำไปเพื่อนได้ข้างสนามครับน้องแอนครับ ดูเพื่อนนิดนึงครับในสนามครับ เป็นจังหวะที่จ๊อบเนี่ยวิ่งลงมาช่วยเกมรับแล้วไปสะกิดกันครับจังหวะนี้ ผู้ตัดสินนี่ ให้เป็นต้องบอกว่าจังหวะนั้นแซมไม่ได้ครองบอลด้วยครับ เกมดำเนินต่อมาแล้วจังหวะสุดท้ายก็เตะบอลออกทิ้งให้ครับ จังหวะกระทบกระทั่งกันในสนามครับยังไงก็ ขอโทษกันครับ โอ้โหให้สัญญาณเปลี่ยนตัวเลยครับข้างสนามครับ ข้างสนามเนี่ยมีตัวเปลี่ยนอีกครับสำหรับน้องแอนครับ โอ้โหแซม ก็ต้องบอกว่าเป็นศูนย์หน้าที่ต้องบอกว่า มีความเร็วเป็นจุดเด่นครับเพราะฉะนั้นร่างกายบางครั้งเนี่ยมัน อาจจะบางไปนิดนึงครับ โดนแซะไปเมื่อสักครู่เลยต่อไม่ไหวครับแล้วจะมีการเปลี่ยนตัวครับ โอ้โหมีการเปลี่ยนตัวทั้งสองทีมครับ เปลี่ยนเหมือนกันครับสำหรับแสงหิรัญครับตอนนี้เอาอ้ำลงมาแล้วครับน่าจะลงมาเล่นเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับ ถอดจ็อบออกครับเช่นเดียวกับทางด้านน้องแอนครับตอนนี้เปลี่ยนสองคนครับเปลี่ยนเก๋งออกแล้วก็เปลี่ยนทางด้านแซมออกครับ เอานุ้ยลงครับแหมเอาครับ ก็มีการขยับขยายบ้างครับสำหรับ ผู้เล่นทั้งสองทีมครับ ภูมิเปลี่ยนแกนออกมากัดเบิ้ลไม่ดีครับเกิดหนุนมาจังหวะนี้ชงโอ้โหตรงกลาง จังหวะสุดท้ายนี่ไม่ตรงจังหวะอีกครับ โอ้โหแล้วนุ้ยลูกนี้จับบอลโดนขาตัวเองออกข้างไปเองครับ ภูมิย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ อ้ำ เปลี่ยนแกนมาขึ้นทางซ้ายเลยครับเกอร์ ตอนนี้โยกเกอร์ไปเล่นเป็นวิงแบ็กด้านซ้ายแทนครับถอดจ็อบออกครับมีการสลับตำแหน่งกันเล็กน้อยครับ พี่มอน อ้ำ วิท สับหล่ออยู่แล้วฝากออกมาบิ๊กคืนจังหวะเดียวกิ๊ก มาหาพลิกมาปั๊มที่บอลครับ บอยแต่ไม่ผ่านครับจังหวะสองบิ๊ก อ้าวแล้วดีดโอ้โหแม่จังหวะนี้เบาไปนิดนึงครับ นุ้ย บังอยู่แล้ว เป็นลูกทุ่มของแสงหิรัญครับ ออกเป็นลูกทุ่มของน้องแอนครับขออภัยครับ เจด แต่ดกมาแล้วบอยมงหนุนทางขวาลูกนี้ทดยิงแล้วก็ไม่ตรงกรอบครับ เป็นสั้นแล้วมามอนมองข้างหน้าอยู่ครับ ชิปมาตั้งทางซ้ายครับเกอร์
บิ๊กบิ๊กเข้าไปช่วยบิ๊กตัวตรงกลาง
โอ้โหแล้วยกเท้าขึ้นมาจังหวะนี้ฟาวไปแล้วครับ
ผมว่าสนามบอลก่อน
มอนตั้งป้อมแล้วยิงไกลลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ นี่พยายามจะลองส่งจากแถวสองดูบ้างครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูครับน้องแอน ให้มากัด บางอยู่เอ้าแล้วโอ้โหบอลออกข้างไปนิดเดียวเมื่อสักครู่ เป็นบอลทุ่มของแสงหิรัญครับเล่นเร็วเลยครับ มอน อ้ำ เปลี่ยนแกนไปตั้งทางซ้ายครับเกอร์ กลับมาตั้งกันใหม่ครับตอนนี้ดูครับ โดนบีบให้กลับไปคืนที่ผู้รักษาประตูครับขึ้นมาทางขวามอน เปิดยัดมาบิ๊กสวยครับลูกนี้อ้าวแตะมาทางขวาแล้วหลบมาจังหวะสุดท้ายโอ้ครึ่งบอลหลุดไปเองครับ เตะทิ้งออกมาจังหวะสองไม่ให้ออกด้วยมอนไปเก็บกลับมาแล้วคืนไปตั้งที่ผู้รักษาประตูครับ อ้ำ เกอร์ ก็ออกมาอ้ำ มองข้างหน้าอยู่ครับให้ไม่ได้ต้องฝากทางขวามอน กิ๊กแต่งเข้าซ้ายแล้วลองหรือเปล่าครับแม่จังหวะนี้ยังไปต่อครับกิ๊ก โอ้วันนี้ยังแทบไม่ได้ง้างเท้าจ๋าๆเลยเฉพาะเท้าซ้ายครับ โอ้โหเกมนี้อึดอัดมากครับสำหรับทางด้านแสงหิรัญครับ ต่อบอลได้ไหลลื่นครับในแดนตัวเองครับแต่พอข้ามแดนมาแล้วนี่แม่ ต้องบอกว่าโดนเข้าประกบติดทุกคนครับ โอ้เรียกว่าการจะพลิกบอลไปเล่นนี่ยากครับโอ้จับบอลได้ส่วนใหญ่นี่หันหลังให้ประตูทั้งนั้นครับ แล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับระยะอาจจะไกลครับ ชิปเข้ามาครับเกอร์แล้วกิ๊กโอ้โหโหม่งลูกนี้ก็ไม่ถึงครับ ไปออกมาทางซ้ายครับกัด ขึ้นมาบอยมองข้างหน้าอยู่แหมจะไปแตะหลบลูกนี้เตะทิ้งออกข้างไปเลยครับ เป็นบอลทุ่มทางด้านขวาครับของน้องแอน ทุ่มยัดมากัด เพชร ให้ออกมาบอย ไหลมานุ้ยเพชรเปลี่ยนแกนขึ้นทางขวากัด ให้จังหวะเดียวลูกนี้น้ำหนักมันไม่ได้เอาแล้วไปชนกันเองครับเกอร์โอ้โห หันหน้าไปไหนนะกล้องเตะทิ้งออกไปก่อนครับโอ้โหเล่นปลอดภัยไปก่อนครับโดนกดดันเข้ามาแล้วไปชนกันเองครับแสงรันเมื่อสักครู่กองหลังครับ โอ้โหไม่ให้เสียกันด้วยครับ บอยปั๊มบอลกันแล้วจะลุยไปลูกนี้ไม่ได้ครับจะสวนกลับดูครับเกมของสายลันมาสองคนครับวิทยิงติดบล็อกจังหวะสุดท้ายทดไปเก็บไม่ให้ออกด้วยครับเตะขนานเส้นขึ้นมาไม่มีใครครับเก็บกลับมาได้ทีครับแสงหิรัญเกอร์โอ้ตอนนี้ดูครับ เล่นแทบจะครึ่งสนามเลยครับเล่นล้อสวนกลับอย่างเดียวสำหรับน้องแอนครับ ชิปขึ้นมาทางซ้ายครับ รับในแดนตัวเองครับโอ้โหเจอเกมแบบนี้อีกแล้วสำหรับแสงหิรัญครับ ยังไม่ออกด้วยครับวิทย์ กลับมาตั้งกันใหม่พี่มอน ให้มากิ๊ก มอน เข้าขวาแล้วก็ยิงลูกนี้เพชรเตะทิ้งออกไปก่อนครับแม่ออกหลังไปครับ เอาแล้วมาดูจังหวะนี้ครับ ย้อนกลับมา มอน ไปทางแค่รถหักข้อมาจังหวะสุดท้ายฉลับออกหลังไปอีกครับยังเป็นเตะมุมทางด้านขวาของแสงหิรัญครับ เปิดยัดมาเอ้าแล้วโอ้โหจังหวะนี้กิ๊ก บอลมันมาตกไหล่เท้าพอดีครับ ทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีเลยครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาแรกครับโอ้มีผู้เล่นจังหวะที่แฟนเนี่ยบาดเจ็บครับ ขึ้นมาทางซ้ายครับนุ้ย โอ้แล้วฟาวครับจังหวะนี้ โถมทั้งตัวอ้ำ ทดเวลาบาดเจ็บเนี่ยสองนาทีตอนนี้อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายครับก่อนจะเข้าสู่ช่วงทดเจ็บ แล้วจังหวะนี้มาได้ฟรีคิกครับของน้องแอนครับทางด้านซ้ายครับ วิ่งมาแล้วยิงลูกนี้มาบอยไม่ตรงกรอบครับ เคาะสั้นๆออกมาทางซ้ายครับ เกิด อยู่ในช่วงช่วงเวลาบาดเจ็บแล้วครับตอนนี้ครับเกมระหว่างแสงหิรัญกับน้องแอนครับ เป็นน้องแอนขึ้นนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ มอนดึงหลบกลับมา อ้ำ เกอร์ ดึงแล้วไหลมาหาจังหวะนี้บิ๊กไม่ถึงครับ แต่ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ โอ้โหวันนี้เล่นต้องบอกว่าอึดอัดจริงๆครับแสงหิรัญเอากิ๊ก ไหลออกมาบิ๊ก ย้อนอีกทีพี่มอน ดึงแล้วมาจะไปต่อเอาตู้ครับจะล็อกอีกทีก็ไม่ได้เล่นโอ้วันนี้อึดอัดมากครับ ปุ่มย้อนกลับมาวิทย์ ยังได้อยู่ครับ กลับไปตั้งกันใหม่ที่เสาตู้ครับ ทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง ตัดอาแล้วจะสวนกลับครับขึ้นทางขวาทดลุยชิปขึ้นมาอามีพื้นที่บอยเข้าขวาแล้วยิงโอ้โห ไม่ตรงกรอบเข้ามาได้ใส่ขวาเต็มๆกับบอย โอ้ถ้าตรงกรอบมีโอกาสหายสูงมากครับเมื่อสักครู่ แต่ว่าลูกนี้นี่ไม่ตรงต่อครับเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับของแสงหิรัญ พอเล่นสั้นเลยครับเปลี่ยนการทางซ้ายครับเกิด เกมจังหวะเกมต้องเร็วกว่านี้ครับสำหรับแสงหิรัญครับดูครับ วันนี้นี่ยัง เป็นลูกทุ่มครับทางด้านขวาครับ ทุ่มย้อนกลับมามอน กลับมาตั้งกันใหม่อ้าวโอ้โหบางลูกนี้แล้วคืนกลับไปตั้งที่ผู้สาตัวครับ เปิดยาวขึ้นมาโอ้โหไม่มีใครข้างหน้า เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับสำหรับน้องแอนแล้วก็ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกไปเลยครับ